Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. นักเรียนอาจารย์ชื่ออาจารย์ Lupiah Pok Sa นะคะ เราจะมาเจอกับอาจารย์ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะ รายวิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนก็จะรู้จักอาจารย์บ้างแล้วใช่ไหมคะ ก็คือวันนี้อาจารย์น่ะจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด 4 ข้อนะคะ เรามาดูในหนังสือเลยนะคะ อยู่หน้าที่ 13 ค่ะ ค่ะ ในบทนี้ก็คือเรื่องระบบหายใจนี้นะคะ อาจารย์จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด 4 ข้อนะคะ ลงในสมุด สมุดก็คือครูประจำชั้นของเราแจกไปแล้วใช่ไหมคะ เราเลือกมาหนึ่งเล่มเลย ทำเป็นสมุดของวิทยาศาสตร์หลัก ก็คือให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัด 4 ข้อนี้นะคะ หน้า 13 นะคะ ลงในสมุดตอบคำถาม พร้อมเขียนคำถามก่อนนะคะ แล้วก็ตอบนะคะ ตั้งใจทำนะคะ สวัสดีค่ะ